สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมเช่นเคยบนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอเสนอตอน หลวงพ่อจงพระผู้ทรงอภิญญาวัดหน้าต่างนอกอยุธยา ชื่อหลวงพ่อจงหลายท่านคงจะคุ้นเคยกับคำว่า จาดจงคงอี ซึ่งเป็นชื่อพระเกจิอาจารย์ในเหตุการณ์เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สองประกอบไปด้วยหลวงพ่อจาดวัดบางกะเบา ปราจีนบุรี หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอยุธยา หลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อม จังหวัดสมุทรสงคราม และหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ท่านเป็นพระอาจารย์ที่ปลุกเสกวัตถุมงคลเพื่อเป็นกำลังใจต่อทหารและประชาชนที่ได้เผชิญกับภัยสงครามในครั้งนั้น วันเดือนปีเกิดของหลวงพ่อจงนั้นขาดการบันทึกไว้ครับ แต่รู้คร่าวๆว่าท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่ 5 ตรงกับพุทธศักราช 2415 ครอบครัวของท่านนั้นมีอาชีพทำนา ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนที่วัดหน้าต่างนอก และก็ได้บรรพชา จนกระทั่งอายุครบบวชก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดหน้าต่างใน โดยมีหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อินวัดหน้าต่างนอกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์โพวัดหน้าต่างในเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้รับฉายาว่าพุทธัสโร และจำพรรษาที่วัดหน้าต่างใน ท่านร่ำเรียนอักขระทั้งภาษาไทย ภาษาขอม รวมถึงร่ำเรียนวิทยาคมต่างๆกับพระอาจารย์โพจนเชี่ยวชาญ จากนั้นได้ไปร่ำเรียนพระกรรมฐานกับหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลอยุธยา ในเรื่องพระกรรมฐานนั้น หลวงพ่อจงนิยมกรรมฐานโดยการเจริญอสุภกรรมฐาน โดยการพิจารณาความไม่เที่ยงแท้ของสังขารเป็นอารมณ์ ในสมัยที่ท่านยังทรงขันอยู่นั้น บนกุฏิของท่านจะมีโครงกระดูกสภาพสมบูรณ์ ทราบว่าเป็นของตาเอี่ยมที่ได้ถวายไว้ก่อนที่จะเสียชีวิต เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการเจริญกรรมฐาน นอกจากนี้หลวงพ่อจงยังชอบมองพิจารณาภาพจำลองของตุ๊กตาและสัตว์จำลองอีกด้วย หลวงพ่อจงท่านเคร่งครัดในการเจริญพระกรรมฐาน จนมีพลังจิตแน่วแน่ที่เรียกว่าพลังจิตตานุภาพ จนเป็นที่เล่าขานนับแต่นั้นมา จนกระทั่งราวพุทธศักราช 2450 ท่านได้รับการนิมนต์จากชาวบ้านและคณะสงฆ์ให้มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก ในสมัยก่อนนั้นพระสงฆ์จะเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน จึงมีเหล่าสาธุชนเดินทางมากราบนมัสการท่านอย่างไม่ขาดสาย และท่านก็เมตตากับทุกคนที่เข้าหาท่านไม่แบ่งชนชั้นวรรณะใดๆ รวมถึงการนิมนต์ท่านก็ไม่ขัดศรัทธา โดยท่านจะกล่าวว่าถ้าเขานิมนต์เราแล้ว แต่เราไม่ไปศรัทธาของเขาจะเสียหาย นอกจากนี้ในเรื่องสมณศักดิ์ต่างๆ จะมีผู้ไปเรียนขอพระราชทานให้ ท่านก็ปรามไว้เสมอครับ โดยท่านให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของโลกธรรม ไม่ใช่หนทางหลุดพ้น ท่านจึงไม่มีสมณศักดิ์ใดๆ แสดงให้เห็นถึงความสันโดษ และมีจิตใจอันเด็ดเดี่ยวของท่าน ที่จะสละทุกสิ่งไม่สะสมเอาความทุกข์มาไว้ หลวงพ่อจงเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเพราะมีครูบาอาจารย์รูปเดียวกันก็คือหลวงพ่อสุนวัดบางประหมอและหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลจึงทำให้มีความสนิทกันมากหลวงพ่อปานมักจะบอกกับลูกศิษย์ว่าหลวงพ่อจงเป็นพระทองคำมีความรู้และคุณธรรมสูงมีเหล่าเทวดาเคารพนับถือมากมาย และก็ได้ย้ำกับศิษย์ว่าถ้าฉันไม่อยู่ติดขัดปัญหาข้อธรรมอันใดให้ไปถามท่านจงนะ เรื่องอภินิหารต่างๆนั้นก็เคยเกิดประจักษ์ต่อหน้าลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานซึ่งเป็นประสบการณ์ของหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ได้มานิมนต์หลวงพ่อจงไปงานที่วัดบางนมโคโดยท่านได้นั่งเรือยนต์มารับหลวงพ่อจงแต่เมื่อมาถึงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อจงได้ติดธุระรับญาติโยมอยู่ท่านจึงได้บอกให้เดินทางกลับไปก่อนเดี๋ยวเราจะตามไป ในสมัยนั้นครับระยะทางจากวัดหน้าต่างนอกและวัดบางนมโคแม้จะใช้เรือยนต์ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเมื่อหลวงพ่อฤาษีไปถึงวัดบางนมโคจึงไปรายงานต่อหลวงพ่อปานว่าหลวงพ่อจงจะตามมาภายหลังเมื่อหลวงพ่อปานได้ยินดังนั้นก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็ชี้นิ้วไปทางหลวงพ่อจงว่าท่านได้เดินทางมาถึงก่อนหน้านี้แล้วเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจต่อหลวงพ่อฤาษีอย่างยิ่งว่านี่คือวิชาย่นระยะทางใช่หรือไม่ซึ่งเรื่องนี้หลวงพ่อฤาษีได้เทศนาไว้และถอดความลงไว้ในหนังสือเรื่องจริงอิงนิทานครับอีกเรื่องราวหนึ่งที่ได้เห็นถึงความเมตตาของหลวงพ่อจงเป็นเรื่องที่เล่าต่อกันมาว่าคืนหนึ่งมีขโมยได้ย่องเข้ามาหมายจะลักเอาเรือของหลวงพ่อจงไปขณะนั้นท่านกำลังนั่งสมาธิเจริญพระกรรมฐานและก็ได้รับรู้ถึงความยากจนเข็นใจของโจรคนนั้นจนหาทางออกไม่ได้ต้องมาลักเอาของสงฆ์ท่านจึงได้ออกจากสมาธิมาแก้เชือกให้เรือขโมยคนนั้นไปเพื่อไม่ให้เกิดบาปกรรม ท่านได้กล่าวขึ้นว่าเอาไปเถอะนะฉันหาใหม่ได้ถ้าไม่มีสตางค์คืนนี้ตีสี่ให้ไปที่พระพุทธฉายจำลองเทวดานางไม้ตรงนั้นเขาจะส่งเคราะห์ให้จะได้ตั้งตัวได้แล้วเลิกเป็นโจรเสียเพราะการลักขโมยเป็นบาปฉันไม่อยากให้บาปตกแก่เธอเลย เมื่อขโมยได้ยินดังนั้นถึงกับร้องไห้โฮออกมาก้มลงกราบหลวงพ่อจงโดยไม่เอาเรือไปต่อมาไม่นานครับเขาก็ได้มาขอบวชกับหลวงพ่อแล้วตั้งใจปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจนสำเร็จอภิญญาในพรรษาแรก จากนั้นหลวงพ่อจงจึงได้เรียกมาพบแล้วกล่าวว่า นับจากนี้เธอจะอยู่ในหมู่ฝูงไม่ได้ขอให้เธอจงเข้าป่าให้ชาวป่าและเทวดาได้สงเคราะห์จงทำนิพพานให้แจ้งอย่าวิตกกังวลใดๆตกดึกจะมีครูมาสอนเธอชาติภพของเธอสิ้นสุดลงใน3 พรรษาข้างหน้าไปเถิดลูกเอ๋ย พระอภิญญารูปนั้นครับเมื่อได้ฟังก็เกิดความปลื้มปิติน้ำตาไหลอาบแก้มตื้นตันใจที่เลือกอาจารย์ไม่ผิดแล้วก็ได้ก้มลงกราบหลวงพ่อจงจากนั้นก็เข้าป่าและไม่ออกมาอีกเลย ในเรื่องของสิ่งเร้นลับมักจะมีลูกศิษย์สอบถามท่านว่าผีสางเทวดามีอยู่จริงหรือไม่ท่านก็ยิ้มแล้วก็พูดอย่างหนักแน่นว่ามีอยู่จริงแล้วก็ชี้ลูกตาว่าลูกตาแบบนี้มองไม่เห็นนะต้องใช้ตาในท่านกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องปฏิบัติเองจะรู้เห็นเองบอกไปก็ไม่มีใครเชื่อโบราณจึงสอนให้เพ่งกสิณก็ด้วยเพราะเหตุนี้คนที่มีกสิณแก่กล้าจะได้รู้ได้เห็นนรกสวรรค์จะรู้ถึงจุดหมายปลายทางแห่งความจริงเป็นเหตุให้จิตใจมั่นคงในการทำความดี ในเรื่องของการธุดงค์นั้นหลวงพ่อจงก็ได้ออกธุดงค์ตามป่าเขาเช่นกันครับมีลูกศิษย์ถามว่า เข้าป่าลึกเรื่องการฉันเป็นสิ่งลำบากหรือไม่หลวงพ่อจงก็ตอบว่าการบิณฑบาตเป็นกิจของสงฆ์แม้จะอยู่ที่ใดก็ตามก็ต้องบิณฑบาตเป็นปกติอยู่ในป่าก็ต้องบิณฑบาตกับชาวป่าซึ่งชาวป่าหลายคนก็มีจิตใจที่ดีถ้าปฏิบัติภาวนาดีจะไปที่ไหนก็ไปเถิดมีคนมาใส่บาตรทั้งนั้น ลูกศิษย์ก็ยังคาใจครับจึงถามต่อว่า ในป่าลึกๆจะมีคนใส่บาตรได้อย่างไรหลวงพ่อจงก็หยุดไปสักครู่หนึ่งแล้วก็พูดขึ้นว่า เทวดาเขามาสงเคราะห์นะเทวดาแต่งกายเหมือนเรานี่แหละแต่มีผิวพรรณดีหน้าตาสวยงามเทวดาเหล่านั้นรับรู้ถึงคุณธรรมของพระจึงเกิดจิตกุศลกลัวพระจะอดอยากจึงมาเป็นโยมอุปถากใส่บาตรให้ พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเทวดาจะมาสงเคราะห์เป็นเรื่องปกติในเวลาค่ำคืนเหล่าเทวดาก็มักจะมาฟังธรรมจากพระสงฆ์อีกด้วย ตลอดระยะเวลาในเพศสมณะหลวงพ่อจงยังดำเนินกิจของสงฆ์อย่างไม่บกพร่องจนถึงต้นปีในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2508 หลวงพ่อจงได้อาพาธเป็นอัมพาตฝั่งขวา เหล่าลูกศิษย์ก็พากันเป็นห่วงได้เชิญแพทย์มาช่วยรักษาท่านก็ได้บอกกล่าวว่าตามหมอมาก็ไม่มีประโยชน์ป่วยคราวนี้ไม่มีวันหายอย่าห่วงเลยนะมันจะเจ็บมันจะป่วยมันจะตายไปห้ามมันไม่ได้ ลูกๆทุกคนขอให้จำไว้ว่าเวลาเจ็บป่วยเวลาจะตายอย่าเอาจิตไปเกาะเกี่ยวเวทนามันจะเกิดทุกข์ ท่านอาพาธได้ไม่นานครับจนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2508 ท่านก็มรณภาพไปด้วยอาการสงบท่ามกลางความโศกเศร้าของลูกศิษย์แม้ท่านจะมรณภาพไปแล้วแต่คุณธรรมของท่านนั้นยังคงจารึกอยู่ในจิตใจเหล่าสาธุชนไม่เสื่อมคลายซึ่งจะเห็นได้จากมีลูกศิษย์เดินทางมาทำบุญที่วัดหน้าต่างนอกอย่างไม่ขาดสายเพื่อมาสักการะปิดทองรูปหล่อของท่าน และบูชาอัฐิของท่านรวมถึงที่วัดได้มีการสร้างรูปหล่อหลวงพ่อจงองค์ขนาดใหญ่เพื่อระลึกถึงคุณอันประเสริฐที่ท่านมีต่อลูกศิษย์ตลอดมา ปัจจุบันวัดหน้าต่างนอกมีหลวงพ่อแม้นอาจาระสัมปันโนเป็นเจ้าอาวาสท่านจะออกมาต้อนรับลูกศิษย์อยู่เป็นประจำจึงขอเรียนเชิญเดินทางมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดหน้าต่างนอกเพื่อระลึกถึงคุณความดีของครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่ยังจารึกอยู่ในจิตใจไปตลอดกาลหลวงพ่อจงพุทธัสสโร ขออนุโมทนาและขอบคุณการรับฟังและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ